มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ตาอิน ตาอินแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
เด้อพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวได้บ่นี่ เช็ดมือเช็ดหน้า เมียเราบ่ได้มาจ้ะมื้อนี้
นี่ก็ใบไม้
อีหยัง เอาผักใส่ให้ แล้วว่ามีแต่ใบไม้ <laughs> กินผักนำตา
เออ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เด้อ
หมี่ขาวมื้อนี้ สั่งแล้วมากินหมี่ขาวเด้ตาอิน บอกนะพี่น้องนะคะ
กินแล้วบอกเขาแล้วกินแล้วกันเด้อ
เตี้ยใกล้ตา เดี๋ยวดิ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เรียกปากเลยมึงเตี้ยเอ้ย
รอดิ เบิ่ง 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 ลงมาดิ ให้ตากินก๋วยเตี๋ยว รอดิ
ไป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 
มันกินหมูปิ้งละพ่อ พอละ มันกินหมูปิ้งละ มาลูกมา ให้ตากินก๋วยเตี๋ยวมานี่เลย
จะขังไว้
มาพี่ มาพี่ มาแล้วพี่น้องแน่
เด้อ ฝนกำลังตก ทำบ่ตกแฮง ตกคู่มื้อ ตกตลอด 24 ทำบ่แฮง เออ มีบักต้องกินบ่อยู่พุ่น ผมมีบักต้องมาเอามากินอยู่ บ่เหลือบักต้อง
เตี้ยบ่บักเตี้ย แล้วนี่มานั่งเบิ่งตาอินกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง เบิ่งคุณตา ตากินก๋วยเตี๋ยว ตาอินกินก๋วยเตี๋ยว เบิ่งตุ้ยนี่
บักต้องพันธุ์ปุยฝ้ายบ่เหลือ ร้อยห้าสองกำปั้นเนี่ย
ว่ายามบ่อึดกินก็บ่อึด ยามอยากก็อยาก
ยามมีบ่อยาก
นี่ดูตากินก๋วยเตี๋ยว
ยามบ่มีก็อยาก
ตากินก๋วยเตี๋ยวก็ลูก เฮ้ย เฮ้ย
มีบ่อึดบ่อยาก
เอาอีบ่ข้าวสวย
บ่
ไอ้แล้วกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง แล้วนี่มาแม่
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บางมื้อก็กินข้าวเที่ยง บางมื้อก็บ่กิน มื้อใดลูกซื้อก๋วยเตี๋ยวมาก็กิน
แล้วมักแต่ก๋วยเตี๋ยว อื่นแล้วบ่กิน
เจ็บแข้ว มันกินยาก
พวกแม่เข้าเลย
ตั้งแต่กากหมูเขาใส่มันกินยาก
แต่อินแล้วกินแต่ก๋วยเตี๋ยว
แข้วบ่ดี แข้วเหี่ยลง ตับมือแล้ว แต่ว่าก็เตรียมจี้เขาที่แบบเนี่ย
จักปีแล้วตา จ้ะ
70 ปี 75 ปีอะไรเนี่ย
เจ้าก็พ่อแหวงนี่เดียวกันบะ
ยังไปน้องพ่อเหรอ
น้องจักปีพ่อแหวง
ยังไปน้องพ่อปีหนึ่ง
มันตายแล้วปีนึงพ่อแหวง
มัน 2 ปี 3 ปีแล้ว แต่มันตายไปแล้วอยู่มัน 67 67 ปีแล้วแหวง
ตากินข้าว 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 ตากินก๋วยเตี๋ยว
คือว่าแม่นกมาแต่ว่านบ่แม่นบ่
แซ่บอยู่บ่ เว้าไปพี่น้องฟังแน่
แซ่บอยู่แล้ว ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ ก็กินของเขาอยู่
แต่มักเส้นหมี่ได้ตาอินจ้ะ เส้นเหลือง เส้นหมี่ เส้นเล็กจะบ่มักบ่ตา จะมักเส้นหมี่กับเส้นเหลืองกินได้อยู่
มันเหนียวๆ คือตังมือนั่น
เส้นเล็กค่ะ เขามักเส้นเล็ก ตาอินฮ้องกินข้าวเที่ยงบ่ค่อยกินดอกพี่น้อง คันฮ้องซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วกิน แล้วกินอยู่จ้ะ กับลูกสาวกับลูกเขยหลานแล้วมากินอยู่ คันลูกสาวหลานแล้วบ่มาแล้วบ่มาเลยจ้ะ ตามันเมียกจืดแล้วก็มานอนห้องบักท็อปไปเลย มันเที่ยว ก็มีไผนอนห้องบักท็อป
ไปวัดว่าได้บัด ไปจังคันจังเพ่นนี่ลูกเอ้ย ไปส่งเขาพ่อเขาแม่
แล้วปักไปวัดอันพ่อเอ้ย เพิ่นไปเกิดไปขาดเบิดละปู่ย่า
ไปเลย มากินไปทาน เขาตายไปเขาก็ไปกินตัวกินตัวทานนี่แหละเว้ย
เฮ็ดตามที่เฮาเฮ็ดได้แต่อิน พ่อกับแม่เขามักไปวัดกับพี่น้อง แซ่บอยู่บ่ตา
แซ่บอยู่ แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เส้นหมี่แซ่บ
ร้านนี้ได้นี่
ร้านไหน
เจ๊เพ็ญนี่นะ
โอ้ มองนี่บ่
จะสั่งเนี่ย เออ มันพอกินมันไวนำ 10 นาทีมาส่ง ตากินก๋วยเตี๋ยวลูก
พวกไลน์แมนเขาสิยืนถ่าอยู่หั่น
บะ
ไลน์แมนอยู่สองสามคน
ตากินก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยเออ กินบ่ขาดซบขาดปาก
<laughs> โอ้ย เปื่อย พอแล้วลูกเอ้ย
พอแล้ว มันอ้วนแล้วนะ ทั้งหมูปิ้งทั้งขนม
สิอ้วนโพด มึงสิไปบ่ได้แล้ว มึงคืออีปอมๆ นั่น
เพราะว่ามันใหญ่กว่าปอมๆ เลยเดี๋ยวนี้
ไหน มันปอมมันขนหลาย บางทีใหญ่กว่าก็บ่ยักแหละ
บ่ได้ยี้หน้ายี้ตาเด้ เออ ว่าบ่ให้กินพี่น้อง เออ
<laughs> หมากำลังกินแล้วกัน หมากำลังไง กินหลายก็บ่ดี มันอ้วนโพด รักษายากเขาอะ
ตากินก๋วยเตี๋ยวแล้ว ตากินก๋วยเตี๋ยว ตากินก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้ตาหมามันกินมื้อละกิโล
กินหยัง
กินข้าว
โอ้ย อันนี้นะก็มื้อละกิโล ผู้พ่อทั้งอาหารเม็ด เบิดทุกคน
แล้วมันจะกินมื้อละจักกิโลจักบาท มันก็กินหลายๆ ก็บ่ดี
เขาบอกมา เขาว่าหมากินอาหารมื้อละกิโลบ่
บ่ละ เว้าพื้นมันหวา มันกินมื้อละจักกิโลจัก
แล้วเท่าไหร่ หอมให้แม่ฉีดน้ำหอม อาบน้ำมาฉีดน้ำหอมให้คือหอม เพราะว่าตุ้ยๆ เลย ตึ้ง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 
มึงแต่ตอนไม่แล้วสิบ่ปาไว้เลยล่ะ
วันที่ 17 แม่พาไปหาพ่อ
มันมีหูไว้แล้วให้กินแพงเอาแต่ตอน
นะ มันหูเลยนะ เรื่องคนไปไว
บักคุณก็ฮู้อยู่ มันอาจจะไปหากัดหันกัดเลย
เพราะก็ธรรมดา พ่อก็พูดโตใหญ่คือเป็นหมาเด็กน้อยนะ กินมันเบิดในน้ำค่ะตา
โอ้ย อาจารย์แสดงแล้วไปกินข้าวนี่ครับ ไปซดให้หมดแล้วนะ เสียดายว่ะ โอ้
ก็ถึงเบิดอีกแล้วว่า คือหอดลาวอยู่อะ
หอดแล้ว เมื่อวานพ่อก็ไปเกี่ยวหญ้าแล้วหมักตาให้
พี่น้อง ล่ำลาพาจากไปอินซดน้ำมันเบิด แซ่บบ่ตา เออ กินข้าวโชว์กัน บ่พื้น <laughs> ว่าพื้นคุยกันก็พอจ้ะ เออ ลูกชายเขาก็สลอกสแลกอยู่ในไก่ ไก่เทียนตา เฮ้ย มันหูมันได้กินกับแต่อีก
แซ่บเลย ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
หนาสักรอบกินทางสิ <laughs> มันแพงไปอินเลยจ้ะ
มาลูกบะ โอ้ย เก่งแถวเก่ง
เอาล่ำลาพาจากตา
เออ
ขอบคุณ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ โอ้
มีขนมต่อได้บ่ได้ลาว